How many are there?
36. Counted them myself.
36! But last year I had 37!
Yeah, yes, well, some of them are quite a bit bigger than last year.
I don't care how big they are!
นี่คือ Harry Melling นักแสดงเจ้าของบทเด็กอ้วนจอมบูลลี่ Dudley Dursley ตัวละครที่ไม่ได้มีบทบาทมากมายในโลกเวทมนต์ แต่กลับเป็นภาพจำที่สลัดออกยากที่สุดคนหนึ่งในแฟรนไชส์ Harry Potter ทั้งลีลาความกวนโอย และหน้าตาที่เห็นที่ไรก็อยากใส่หมัดสักที
Wake up, cousin! We're going to the zoo!
ในบรรดาเหล่านักแสดงเด็กจาก Harry Potter ถ้าไม่นับสามเกลอนักแสดงนำก็คงจะมีแค่โรเบิร์ตแพตตินสันที่สามารถถีบตัวจากหนุ่มหล่อตัวรอง กลายร่างเป็นแวมไพร์หนุ่มสุดฮอต ก่อนพิสูจน์ฝีมือการแสดงจนขึ้นแท่นเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งยุค แต่สำหรับ Harry Melling เส้นทางของเขานั้นต่างออกไป เขาไม่ได้ไต่บันไดตามสูตรสำเร็จของดาราเด็กทั่วไป เพราะสำหรับคนที่ติดภาพจำแบบดัดลีย์มักจะเหลือทางเลือกแค่2ทาง 1. หายไปตามกาลเวลา 2. ยอมเล่นบทเดิมๆด้วยภาพจำที่สลัดไม่หลุด แต่ Harry Melling เลือกเส้นทางที่ 3 rebranding เปลี่ยนตัวเองใหม่แบบเงียบๆ ทั้งรูปลักษณ์และวิธีการเลือกงาน จนคนดูค่อยๆเริ่มจำเขาในฐานะนักแสดงสายฝีมือ มากกว่าเด็กอ้วนใน Harry Potter
I remember doing the screen test for Harry Potter and everything feeling very new, the camera being here and marks being on the floor, and so that would probably be my first experience of being in that environment.
Move! He's asleep. He's boring.
ย้อนกลับไปในช่วงถ่ายทำของ Harry Potter and the Deathly Hallows Part 1 แฮร์รี่ในวัย 18 ปี ตัดสินใจเปลี่ยนไลฟ์สไตล์และลดน้ำหนักครั้งใหญ่จาก 103 กิโลกรัม เหลือ 72 กิโลกรัม ภาพลักษณ์เปลี่ยนไปจนทีมงานเกือบต้องหานักแสดงใหม่มารับบทแทน ก่อนที่สุดท้าย พวกเขาตัดสินใจให้แฮร์รี่ใส่ fat suit เพื่อให้ดูอ้วนสมบทบาท
I don't think you're a waste of space.
Thanks.
หลังบอกลาโลกเวทมนต์เขาก็ไม่ได้รีบวิ่งเข้าหาแสงสี ตรงกันข้าม เขาเลือกถอยออกจากสปอตไลท์แล้วไปเรียนรู้การเป็นนักแสดงอย่างจริงจัง โดยการเข้าเรียนที่ London Academy of Music and Dramatic Art สถาบันการแสดงระดับหัวแถวของอังกฤษ บ่มเพาะเขี้ยวเล็บผ่านละครเวทีอังกฤษ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเขี้ยวและละเอียดที่สุด เมื่อเขากลับสู่หน้ากล้องอีกครั้ง ในฐานะนักแสดงสายคาแรคเตอร์ เขาเลือกรับบทตัวละครที่มีความบิดเบี้ยว แปลกประหลาด และซับซ้อน กลายเป็นข้อได้เปรียบให้เขาได้เล่นหนังเคียงข้างนักแสดงเบอร์ต้นของวงการ ตั้งแต่ The Ballad of Buster Scruggs ทำคนดูอึ้งโดยบทชายไร้แขนขา มีเพียงใบหน้าและน้ำเสียงในการแสดง เคียงข้างกับรุ่นใหญ่อย่างเลียมนีสัน บทพิสูจน์ที่ประกาศว่าเขาคือของจริง
I met a traveller in an antique land. My punishment is greater than I can bear.
The Devil All the Time รับบทนักเทศน์ผู้คลั่งศรัทธา แสดงได้หลอนลึก จนแม้แต่ทอมฮอลแลนด์และโรเบิร์ตแพตตินสัน ยังเกือบโดนบดบังรัศมี
It is time! Return, spirit! Resurrect!
ก่อนที่ซีรีส์สุดฮิตอย่าง The Queen's Gambit เขาจะรับบทเป็นแฮร์รี่เบลทิก คู่แข่งในสนามหมากรุกของเบธฮาร์มอน ก่อนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ตัวละครที่เติมความเป็นมนุษย์ให้กับเนื้อเรื่อง และทำให้ผู้ชมทั่วโลกเริ่มตั้งคำถาม ว่านั่นใช่เด็กอ้วนจาก Harry Potter จริงๆเหรอ
Son of a bitch.
I think that's it.
No, I can get out of this.
I don't think so.
ความสำเร็จของแฮร์รี่พุ่งทะยานต่อเนื่อง เมื่อเขาได้ปะทะฝีมือกับระดับตำนาน อย่างเดนเซลวอชิงตัน ในหนังเชคสเปียร์สีขาวดำ The Tragedy of Macbeth
What is amiss? The fountain of your blood is stopped.
ก่อนจะมาถึงจุดพีคใน The Pale Blue Eye ในเรื่องนี้เขาไม่ได้แค่ร่วมจอกับคริสเตียนเบล แต่เขาสวมบทเป็นนักเขียนระดับตำนาน เอ็ดการ์ อลันโพได้อย่างไร้ที่ติ
It was a real opportunity to really investigate this character, a complicated character. He's working on so many different levels.
โชว์ไหวพริบทางการแสดง ผ่านบทสนทนาที่ยาวเหยียด และเปี่ยมด้วยเสน่ห์แบบหม่นๆ จนพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ได้เดินตามหลังใครอีกต่อไป
Is it true you once elicited a confession with nothing more than piercing look?
With enough patience, a suspect will often interrogate himself.
และทั้งหมดที่เราว่ามานั้น ก็พาแฮร์รี่เมลลิงมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ยิ่งกว่าการได้ยืนข้างดาราดัง ซึ่งก็คือการได้ยืนกลางจอ ในฐานะนักแสดงนำเต็มตัว ใน Pillion คนข้างหลัง
What am I gonna do with you?
Whatever you want.
หนังรัก DOM-COM สุดแซ่บที่เหมือนหยิบเอาเส้นทางการ rebranding ของเขา มาขมวดรวมเป็นหนังเรื่องเดียว
You never been with a biker then?
Biker, no.
บทบาทที่ไม่ใช่แค่ต้องเล่นให้ดี แต่ต้องเล่นให้คนดูเชื่อ ในสิ่งที่คนจำนวนมากนั้น อาจตัดสินใจภายนอกว่าแปลกประหลาด หรือหนักไปกว่านั้น ถึงขั้นเห็นแล้วไม่สบายใจ
Did you kiss?
I don't think that is any of your business.
เรื่องรักในแบบที่คาดไม่ถึงของคอลิน หนุ่ม introvert ชีวิตแสนธรรมดา ไม่ค่อยมีใครอยากสุงสิง จนกระทั่งวันหนึ่งในบาร์เกย์เขาได้สบสายตากับเรย์ biker หนุ่มมาดดุหล่อราวกับเทพบุตรเดินดิน เรย์ไม่ได้เข้ามาจีบด้วยคำหวาน แต่เขาดึงคอลิน เข้าสู่โลกที่มืดมน และเร่าร้อนกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ความสัมพันธ์แบบ Dominant and Submissive หรือนายกับทาสที่บอกได้เลยว่ารักเท่าไหร่ก็เจ็บเท่านั้น
I was wondering if you might want to come have dinner with my parents sometime.
I don't think that's a very good idea.
ความท้าทายของ Harry Melling คือการทำให้คนดูเชื่อว่าคอลิน ไม่ใช่เหยื่อ หรือแม้แต่ตัวตลก แต่เขาคือคนที่ได้รับอิสรภาพ ผ่านการยอมสยบ เส้นทางแห่งการเติบโต ของคนที่ปล่อยให้ชีวิตไหลผ่านไปวันๆ สู่การถูกดึงเข้าสู่โลกใบใหม่ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้โรแมนติกตามสูตร ความสัมพันธ์ที่มีข้อตกลง มีบทบาท มีขั้นตอน มีภาษาเฉพาะ และมีคำถามคาใจอยู่ตลอดเวลา ว่านี่เป็นแค่ความรักที่แปลก หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลกันแน่
If you're quiet, you can sleep on the rug.
The rug?
ตัวแปรสำคัญหนีไม่พ้นอเล็กซานเดอร์สกาสการ์ดนักแสดงชายสุดฮอตชาวสวีเดน จาก Godzilla vs. Kong ปรากฏตัวพร้อมร่างทอง สูงหล่อกำยำ สบตาแล้วอยากโดนกำคอ แนบชิดกับ Harry Melling ระดับที่เหล่าชายแท้ยังต้องเผลอกลืนน้ำลาย
How'd you get a man like that?
I have an aptitude for devotion.
From the moment I read the script, I felt like it was a very unique, wonderfully detailed depiction of something that people should hear about.
I'm not sure I like the way you talk to my son.
Well, that is fine. It's not for you to like.
Pillion ไม่ใช่แค่หนังรักชายรักชายทั่วไป แต่มันคือ Fifty Shades of Grey ฉบับชาว queer ที่ทั้งดิบ ทั้งหม่น และขบขันแบบร้ายๆ ภายใต้การดูแลของ A24 และผู้กำกับรุ่นใหม่มาแรงชาวอังกฤษ แฮร์รี่ไลตัน
Conventional love stories have always been a puzzle to me. It's something which I've always tried to work out. So in terms of making films to try and understand more about myself, it seemed like an obvious fit to explore the kind of love which I understand.
หยิบนิยายรักสุดแซ่บจากปี 2020 อย่าง Box Hill มาดัดแปลงเป็นหนังรักที่ไม่เหมือนเรื่องไหน พาเราไปทำความเข้าใจว่าบางครั้ง ความรักก็ไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคุ้นเคย แต่มาในรูปแบบที่เราโหยหา เช่นเดียวกับเส้นทางชีวิตของ Harry Melling ที่ไม่เคยต้องเดินตามสูตรสำเร็จของใคร
I was wondering if maybe I could sleep in your bed. Not every day, <laughs> I wouldn't want that.
Colin, if you're not happy, we...
No, I'm happy. I could just maybe be a bit happier.
You guys look really good together.
Thank you.
You know I love you, right?
It's not what this is. It's not the point.
Pillion คนข้างหลัง 12 กุมภาพันธ์ ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ความรักของคุณเป็นแบบไหน ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย